กายนมีลำดับนะคะราคาตั้งแต่เก้าร้อยบาทหกร้อยบาทสามร้อยบาทค่ะ
ค่ะ ก็ถ้าชิดขอบสนามเลยเนี่ย
ค่ะ
ราคาแพงหน่อยค่ะคุณนยา
ค่ะ
ราคากลางลงมาหน่อยก็นั่งถัดจากขอบสนาม
ค่ะ
ค่ะแล้วก็จ่ายน้อยหน่อยก็ไปนั่งไกลหน่อย
ดูไม่ยากค่ะอันไหนราคาน้อยหน่อยก็อยู่ไกลนิดนึงนะคะแต่ก็ได้อารมณ์อีกดีอีกอีกเหมือนกันเพราะว่าไปดูกันคนเยอะๆนะคะบัตรฟรีทีมงานกระซิบมามีไหมคะเนี่ยจะไปดูนะคะ
ค่ะ อ่าค่ะ ค่ะ
<laughs> ก็ลงทุนหน่อยนะคะเพราะว่าแหมมาแข่งถึงบ้านเราเลยนะคะฟุตซอลโลกนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีการจำหน่ายโอ้โหใครมีบัตรเครดิตนี่สะดวกเลยวีซ่านะคะไปชำระนะคะได้เหมือนกันในทุกช่องทางการจำหน่ายมีโปรโมชั่นด้วยลดสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ จองทางเว็บไซต์ได้เลยค่ะคุณนยา
ค่ะ
ค่ะ ดับเบิลยู
ค่ะก็ชำระผ่านบัตร
ดับเบิลยูดับเบิลยู ดอท ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ดอท คอม นะคะสามารถเข้าไปจองตั๋วที่นั่งกันได้ณตั้งแต่ตอนนี้เลยค่ะ
ค่ะหนึ่งพฤศจิกายนนะคะเริ่มแล้วนะคะยังมีเวลาค่ะ
ค่ะ
โปรโมชั่นต่างๆดูเองนะดูไม่ไหวนะคะเพราะว่าเยอะเหลือเกินเพราะว่าเราเป็นเจ้าภาพเราควรจะต้องไปเชียร์แล้วก็นี่แหละค่ะเม็ดเงินในประเทศเรานะคะหมุนเวียนกันตรงนี้แหละนะคะ
ค่ะแล้วก็ร่วมกันเป็นเจ้าภาพ ในการแข่งขันครั้งนี้ด้วยนะคะ เกมการแข่งขันเนี่ยถ้าอยากจะ ดูเริ่มจาก แมตช์ที่ท่านผู้ว่านะคะจะลงฟาดแข้งกับสื่อมวลชนก่อนก็ได้นะคะวันที่สามสิบเนี่ยแหละที่ทางท่านผู้ว่าบอกว่าสามสิบตุลาคมนี้สนามก็พร้อมที่จะทำการ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฟาดแข้งนะคะเป็นการทดสอบสนามไปไปในตัวด้วยนะคะซึ่งผู้ว่าเนี่ยมั่นใจเต็มร้อยค่ะว่าสนามจะเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะคะแล้วก็นำมาใช้ในการทดสอบสนามได้แมตช์นี้นะคะเกิดขึ้นในช่วงเวลาบ่ายสาม
โอเคค่ะสามสิบนะคะไปดูรอบอุ่นเครื่องทดสอบสนามก่อนแต่ว่าพี่น้องนะคะประชาชนในพระนครที่กรุงเทพที่บางกอกเนี่ยได้ดูที่ฟุตซอลอารีนาหนองจอกอินดอร์สเตเดียมหัวหมากแต่ว่าคนพระนครที่โคราชคนโคราชดูที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สนามที่โคราชได้เหมือนกันนะคะ
ใช่ใช่เพราะว่าเป็น
นี่ก็เป็นโบรชัวร์แบบนี้
เจ้าภาพสองจังหวัดนะคะ
ค่ะ
มีการจัดการแข่งขันสองจังหวัดทั้งกรุงเทพมหานครแล้วก็ทางจังหวัดนครราชสีมาด้วย
ค่ะ ค่ะที่นครราชสีมาก็ไปดูที่พลเอกชาติชายชุนวานอารีนานครราชสีมานะคะที่นั่นดูได้เลย
ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเรื่องฟุตซอลยังมีลุ้นกันอีกพรุ่งนี้นะคะแล้วก็จนกว่าจะถึงวันครบกำหนดสามสิบนะคะ
ค่ะ อืม
ตุลาคมไปดูเรื่องที่เราบอกกันเมื่อสักครู่นี้จริงๆต้องเรียกว่าอะไรนะคะ บี เอส ซี
ใช่ บี เอส ซี เป็นการให้บริการภายในสำนักงานเขตนะซึ่งถือเป็นรูปแบบใหม่ที่กรุงเทพมหานครนั้นนำมาใช้ในการให้บริการของสำนักงานเขตจากเดิมเนี่ยที่เป็นการให้บริการแบบ
ค่ะ
จุดเดียวเบ็ดเสร็จหรือว่า one stop service แต่ว่าจุดนี้นะคะ
ค่ะ
บี เอส ซี เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะมีความแตกต่างจากแบบเดิมแบบไหนนะคะ
ค่ะ
เราลองมาดูนะคะซึ่งวันนี้ทางผู้ว่ากทมนะคะได้ไปเปิดที่สำนักงานเขตคันนายาวคุณพัชรประพลพุ่มประพันธ์มีรายงานในเรื่องนี้นะคะและคุณผู้ชมนะคะก็สามารถรับชมได้ส่วนดิฉันและคุณนยาลาไปก่อนเลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ศูนย์บริการกรุงเทพมหานครหรือ Bangkok Service Center เปิดให้บริการแล้วนะครับ เขตคันนายาวเป็นหนึ่งใน สิบสี่ เขตนำร่องที่มีการเปิดให้บริการ ซึ่งพัฒนามาจาก One Stop Service หรือการให้บริการแบบจุดเดียวเบ็ดเสร็จของเดิมนะครับ รูปโฉมใหม่ของเขตคันนายาวจะเป็นอย่างไรบ้าง ไปดูข้างในกันครับ ศูนย์บริการกรุงเทพมหานครรูปโฉมใหม่สีเขียวสดใสเลยนะครับ มองจากข้างในเนี่ยผมก็ชักอยากจะลองเข้าไปใช้แล้วเลยครับ เพราะว่าเขามีการจัดสรรพื้นที่ไม่ทิ้งร่องรอยของความเป็นสำนักงานแบบเดิมเอาไว้เลยล่ะครับ เนื้อที่กว้างขวาง ห้าร้อยยี่สิบ ตารางเมตร ภายในชั้นหนึ่งของอาคารสำนักงานเขตคันนายาว ถูกปรับโฉมใหม่ให้เป็นศูนย์บริการกรุงเทพมหานคร เพื่อให้บริการประชาชนที่มาติดต่อราชการมีความสะดวกสบายมากขึ้น จากเดิมเรียกว่าระบบบริการแบบจุดเดียวเบ็ดเสร็จหรือ One Stop Service รวม สี่ ส่วนงานไว้ให้บริการ แต่ก็ยังเกิดปัญหาตามการร้องเรียนของประชาชน ว่ายังไม่สามารถเป็นจุดเดียวเบ็ดเสร็จได้ เอกสารบางอย่างยังต้องนำไปประสานที่ห้องอื่นๆอีกหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่ากทมจึงแต่งตั้งคณะกรรมการปรับปรุงการให้บริการของสำนักงานเขตจนกลายมาเป็น Bangkok Service Center ที่สะดวกรวดเร็วทันสมัย การจัดสรรพื้นที่ก็ดูไม่อึดอัดเป็นสัดส่วน จุดให้บริการตั้งอยู่ชิดฝาผนัง เว้นพื้นที่ตรงกลางให้ประชาชนได้นั่งรอ มองเห็นรอบทิศทางพร้อมการแสดงหมายเลขคิวอัจฉริยะ สีสันเขียวสดใสล้อไปกับชุดของพนักงานมาดใหม่ไม่อึมทึม พนักงานที่ให้บริการในแต่ละจุดก็ผ่านการอบรมมาเรียบร้อยยิ้มแย้มแจ่มใสเครื่องไม้เครื่องมือก็เปลี่ยนใหม่หมดให้มีความทันสมัยก้าวล้ำเทคโนโลยี
พยายามปรับปรุงการให้บริการอย่างต่อเนื่องครับเดิมก็มี การให้บริการจุดเดียวหรือที่เรียกว่า one stop service นะครับแต่เราก็ไม่ ไม่พอใจตรงนั้นก็ได้พัฒนาไปอีกจุดหนึ่งคือเป็น Bangkok Service Center ซึ่งจะเป็นเป็นการปรับปรุงทั้งทางด้านกายภาพทางด้านการให้บริการตลอดจนการขั้นตอนของเอกสารต่างๆเราทำไปแล้วที่ สิบสี่ สำนักงานเขตกำลังทำอีก ห้า และจะเร่งรัดทำให้ครบ ห้าสิบ เขตนะครับ
สอง
ต้องทำทั้งห้าสิบเขตครับมันจะเพราะว่าถ้าไม่ทำครบห้าสิบเขตมันก็เหมือนว่าบางเขตที่เป็นเป็นข้าวนอกนานะครับเราไม่ไม่ควรจะให้เกิดขึ้นนะครับเพียงแต่ว่าบางแห่งสำนักงานเขตเก่าแก่และบางแห่งเนี่ยเรา กำลังรอสร้างสำนักงานเขตเช่นอย่างเช่นบางนาเพิ่งเราเพิ่งเพิ่งเอ่อเอ่อเพิ่งเอ่อซึ่งเพิ่งเราได้จัดซื้อที่ดินนะครับก็ ก็ดังนั้นก็จะไม่ครบทีเดียวนะครับทันทีครับที่สำคัญคือพี่น้องประชาชนที่มารับบริการพอใจหรือไม่นะครับถ้าพอใจผมก็พอใจครับ
วันนี้ไหนๆก็มาที่ศูนย์บริการกรุงเทพมหานครเขตคันนายาวนึกขึ้นมาได้ว่าบัตรประชาชนของผมชำรุดหลุดลอกหมดแล้วเราก็สามารถทำบัตรใหม่ได้ทั้งห้าสิบเขตแม้จะไม่ใช่เขตตามทะเบียนบ้านของเราเองอย่างผมอยู่เขตธนบุรีก็ทำบัตรใหม่ที่เขตคันนายาวได้เพราะข้อมูลถูกบันทึกไว้ในระบบออนไลน์ถึงกันหมดแล้วสะดวกจริงๆครับ
ติดต่อเรื่องอะไรคะ ทำบัตรใหม่ ทำบัตรบัตรชำรุดนะคะ เดี๋ยวน้องไปกรอกใบนี้ แล้วก็มารับคิวที่พี่นะคะ โอเค ค่ะ เดี๋ยวไปรอเรียกคิวตรงด้านหลังนี่นะคะ
อ๋อไปรอตรงนู้นใช่ป่ะครับ ขอบคุณครับ ได้บัตรคิวแล้วก็เดินมานั่งรอที่ฝ่ายทะเบียนบัตรประชาชนเพื่อให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเอกสารในระบบแค่เขาพิมพ์เลขบัตรประจำตัวประชาชนของเราลงไปข้อมูลส่วนตัวของเราก็จะแสดงที่หน้าจอต่างจากเมื่อก่อนจะทำบัตรใหม่ครั้งหนึ่งต้องถ่ายสำเนาเอกสารอีกเพียบเมื่อตรวจสอบเอกสารเสร็จก็รอถ่ายภาพได้เลยผมเริ่มจับเวลาการทำบัตรประชาชนตั้งแต่เจ้าหน้าที่เรียกตรวจสอบข้อมูลอีกครั้งเพื่อไม่ให้ผิดพลาดจากนั้นทำการสแกนลายนิ้วมือของนิ้วโป้งทั้งสองข้างเสร็จแล้วก็ถอดรองเท้ายืนประจำที่เวลาถ่ายภาพก็ทำหน้าสวยหล่อได้ตามใจชอบแต่ต้องยืนตัวตรงเหมือนเดิมนะครับยิ้มได้เล็กน้อยซึ่งขั้นตอนนี้ผ่านไปได้แบบสบายๆเจ้าหน้าที่เป็นกันเองมากๆชวนคุยเล่นให้ผ่อนคลายถ่ายรูปออกมาแล้วจะได้ไม่น่าบึ้งแถมถ่ายได้จนกว่าจะได้ภาพที่ต้องการแต่ส่วนใหญ่ก็ถ่ายกันแชะเดียวผ่าน ที่เขตคันนายาวมีกล้องถ่ายรูปสองตัวเครื่องผลิตบัตรสองชุดจากเดิมมีเพียงชุดเดียวในหนึ่งชั่วโมงทำบัตรได้สิบห้าใบแต่ตอนนี้ทำได้มากขึ้นเป็นอีกเท่าตัวตกวันละสองร้อยใบถ่ายรูปเสร็จก็ตรวจสอบตัวอักษรที่จะแสดงในบัตรว่าถูกต้องหรือไม่จากนั้นก็รอรับบัตรเสียค่าธรรมเนียมยี่สิบบาทอยากได้ซองพลาสติกใส่บัตรด้วยก็เพิ่มอีกห้าบาทรวมเบ็ดเสร็จการทำบัตรประชาชนใช้เวลาเพียงเก้านาทียี่สิบหกวินาทีนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของการให้บริการ Bangkok Service Center ที่รวมแปดส่วนงานเข้าด้วยกันในจุดเดียวไม่ต้องเดินให้เมื่อยติดต่อวุ่นวายหลายชั้นหลายห้องทั้งฝ่ายเทศกิจพัฒนาชุมชนโยธาสิ่งแวดล้อมรายได้คลังและฝ่ายทะเบียนรวมอยู่ด้วยกันทั้งหมดแล้ว
เดิมเนี่ยคือมันช้าแล้วก็การจัดคิวเนี่ยเดิมเนี่ยระบบคิวเนี่ยใช้มือคนแจกปัจจุบันนี้ใช้เครื่องฉะนั้นโอกาสที่จะถูกแซงคิวเนี่ยน้อยมากยกเว้นที่เราจะแซงคือผู้พิการหรือผู้สูงอายุซึ่งเราจะประกาศว่าขณะนี้มีผู้สูงอายุเข้ามาใช้บริการเราจะขออนุญาตให้ไปช่องพิเศษ ซึ่งอันนี้จะเป็นลักษณะแซงคิวได้กรณีเดียวแต่ว่าทุกคนจะรู้ทั่วกันหมดเพราะจะมีประกาศว่า มีผู้สูงอายุแต่ถ้าเป็นคนทั่วไปปกติไม่มีใครสามารถแซงคิวได้เพราะต้องกดคิวเหมือนธนาคารนะครับมันจะขึ้นรันเลขตลอดนะครับฉะนั้น ความเท่าเทียมและความเป็นธรรมที่ประชาชนอยากได้อยากเห็นก็จะมีชัดเจนขึ้นเห็นได้ชัดขึ้นครับเจ้าหน้าที่ที่เราให้การอบรมนะครับซึ่งก็ยังมีอยู่บ้างสำหรับคนรุ่นเก่าที่ยังไม่ค่อยชินกับเรื่องเครื่องอาจจะมีอยู่บ้างแต่ว่าคนเหล่านี้ก็เราพยายามให้ความรู้เขาบอกว่าไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวเพราะเทคโนโลยีเป็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้ต้องยอมรับฉะนั้นคนรุ่นเก่าก็สามารถปรับตัวได้แต่เด็กรุ่นใหม่เนี่ยไม่มีปัญหาเพราะพวกนี้จะเคยชินกับการใช้เทคโนโลยีอยู่แล้วนะครับฉะนั้นพอมานั่งเครื่องคอมพิวเตอร์ซึ่งเป็นระบบใหม่เนี่ยเขาก็จะใช้งานได้คล่องแคล่วรวดเร็วกทมเน้นย้ำเสมอนะครับเท่าที่ผมเท่านโยบายของกทมนี้ครับโดยเฉพาะท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเนี่ยครับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์บริพัตรนี่ครับท่านเน้นเรื่องการให้บริการที่ดีนั้นท่านจึงจะมีเรื่องเกี่ยวกับใบอนุญาตยิ้มต่างๆซึ่งในศูนย์ บี เอส ซี เนี่ยก็จะมีการให้บริการใบอนุญาตยิ้มอยู่หลายรายการไม่ว่าจะเป็นของโยธานะครับใบอนุญาตอาคารหรือว่าของฝ่ายสิ่งแวดล้อมใบอนุญาตประกอบกิจการค้าต่างๆซึ่งจะให้บริการที่รวดเร็วแล้วก็มีรอยยิ้มที่ประทับใจต้องการให้ผู้มาติดต่อมีความประทับใจกับกรุงเทพมหานครนะครับชาวบ้านไม่ต้องเดินระยะเวลาที่ต้องใช้เนี่ยจากการที่มาทำงานเนี่ยต้องเช่นเสียเงินสมัยก่อนนะครับพอคุณมาต่อใบอนุญาตสิ่งแวดล้อมเนี่ย ที่ชั้นสี่ต้องเดินมาเสียเงินลงมาเสียเงินที่ชั้นสามที่ฝ่ายการคลังก่อนซึ่งปัจจุบันนี้ไม่ใช่แล้วมาต่อที่นี่ก็เสียเงินในห้องนี้เลยมีฝ่ายการคลังมาให้บริการที่ห้องนี้แล้วฝ่ายรายได้เช่นกันเสียภาษีเมื่อก่อนต้องขึ้นชั้นสองแล้วจะเดินไปชำระเงินที่ชั้นสามเอาใบจากฝ่ายรายได้เอาใบใบใบเสียเงินนะครับใบเสร็จนะครับใบเรียกเก็บเงินอะไปเสียที่ชั้นสามซึ่งเดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วเอาใบเรียกเก็บจากนี่ก็เดินข้ามฝั่งนี้ก็ไปเสียที่ฝั่งนี้ได้เลยซึ่งจะอยู่นิดเดียวมีปัญหาก็สามารถจะสอบถามมาได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องเสียเวลาโทรศัพท์หรือไม่ต้องเสียเวลาเดินไปเดินมานะครับคิดว่าน่าจะดีขึ้นนะแต่ว่าอย่างนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ผมคิดว่าการให้บริการทุกอย่างมันเกิดมันเป็นเรื่องของมนุษย์ของคนฉะนั้นมันต้องมีการพัฒนาปรับปรุงอยู่เรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นดีที่ไหนดีเท่าไหร่ก็ตามก็ต้องมีการให้ความรู้แล้วก็มีการพัฒนาอยู่ตลอดไปครับมันคงหยุดนิ่งไม่ได้
ได้มาแล้วนะครับบัตรประชาชนใบนี้ใช้เวลาเพียง เก้านาที ยี่สิบหก วินาทีจากปกติ สิบห้า นาทีนะครับซึ่งนี่เป็นเพียงแค่ส่วนเดียวของการให้บริการทั้ง แปด ส่วนที่รวมอยู่ในศูนย์บริการกรุงเทพมหานครผู้ใช้คนอื่นๆนะครับมีความคิดเห็นยังไงไปคุยกันครับ
ก็ดีนะคะก็บรรยากาศดีแล้วก็พนักงานก็เอ่อบริการดีค่ะยิ้มยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็อืมใช้เวลาไม่นานสะดวกขึ้นจากที่แต่ก่อนจะต้องแบบว่าแยกชั้นว่าจะต้องไปตรงไหนบ้างแต่ตรงนี้ก็เหมือนกับเอ่อรวมเบ็ดเสร็จข้างล่างอะค่ะก็ทำให้สะดวกขึ้น
ดีค่ะ ก็เขาให้บริการดีแล้วก็รวดเร็วไม่ต้องรอนานมากค่ะ
วันนี้มาทำอะไรครับ
มาย้ายทะเบียนบ้านลูกชายค่ะ
ปกติใช้เวลาเท่าไหร่แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ก่อนนี้มาก็นานมากแต่เดี๋ยวนี้ก็เร็วขึ้นค่ะ
เบ็ดเสร็จแล้วกี่นาทีครับที่
ประมาณครึ่งชั่วโมงเรียบร้อยค่ะ
พอใจไหมครับ
พอใจค่ะ
ผู้ที่ใช้บริการศูนย์บริการกรุงเทพมหานคร Bangkok Service Center สามารถร่วมเขียนข้อแสดงความคิดเห็นนะครับให้เกิดการปรับปรุงโดยเขียนผ่านบัตรคิวใบนี้นะครับที่ได้รับจากจุดสุดท้ายแล้วนำมาใส่กล่องพอใจมากพอใจและควรปรับปรุงนะครับอย่างวันนี้นะครับผมทำบัตรประชาชนก็รู้สึกพอใจมากก็หยอดที่กล่องใบนี้เลยครับ และศูนย์บริการกรุงเทพมหานครนะครับตอนนี้มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สิบสี่ เขตนะครับจาก ห้าสิบ เขตแล้วก็เตรียมขยายต่อไปนะครับมีที่เขตจตุจักรราชเทวีคันนายาวพระโขนงสาทรบางขุนเทียนหนองแขมวังทองหลางพญาไทมีนบุรียานาวาราชบุรณะแล้วก็ห้วยขวางนะครับทั้งหมด สิบสี่ เขตนี้นะครับก็มีการปรับปรุงไปแล้วส่วนเขตอื่นๆก็จะตามมาหลังจากนี้นะครับอย่าลืมมาใช้บริการกันแล้วก็เสนอแนะความคิดเห็นเข้ามาตามนี้นะครับนี่เป็นอีกหนึ่งบริการของกรุงเทพมหานครสิทธิกรประกำนนถ่ายภาพพัชรประพลพุ่มประพันธ์ทีมข่าว rawangpaiรายงานครับ